เปิดหัวร้านเรียกแชมป์เกมนี้ต้องมาแล้วว่ะทุกคน
เอ้ยสภาพ
มีแต่สมชายครับมีแต่สมชาย
รู้จักคำว่าแชมป์ไหมครับ
มึงถามมึงถามกูก่อนว่า
เอ้ยอุ้ยอุ้ยพูดหยาบอุ้ยพูดหยาบโอ้ยอุ้ย
คุณต้นกล้าครับทีมผมเขาแบบว่าขาอ่อนกันนะครับวันนี้ไม่มีกำลังใจเลยคุณต้นกล้าพอจะมาส่งให้สักพันดาวได้ไหมครับ
อ่าผมผมผมไปก่อนเดี๋ยวเริ่มเกมถัดไปดีกว่านะผมเกมที่เก้าการไม่เสียเวลาผมทุกคนครับ
ขอแค่พันดาวหายอย่างไว
นี้ก็ได้เหรอวะ
แง่ ครูครูใครวะครูครูแง่
ตีพี่จัดตีนักแข่งตีพี่จัด
เอาเหรอ ไว้ ขอโทษครับพี่จัดครูพิตตี้ครูพิตตี้
ไม่พี่มีมีมีสิทธิ์ได้พี่ตอนนี้ด่านตรงไหนพี่วิวตรงไหนพี่
พี่วิวเลยพี่วิวเลยเกมยาวเลย
พี่อีกละลงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ลงเลยลงเลย
ใครหัวตี้อ่ะ
พี่ดีกว่า
Willcomeback หัวตี้
ทำไมพี่ได้เพชรหัวตี้วะ
หน้าเรามีตี้เอ้ยมีตัวเดียวมีตัวเดียวเนี่ยตัวม้าเนี่ยม้าม้าม้าอย่าอย่าเสียคนนะอย่าเสียคนฟรีนะ
ม้าพี่ไม่ใช่หรอ
เอามาพี่เหรอ
แพนด้าแพนด้า
ดูแมปดิดูแมป
ไม่ก็พี่เปลี่ยนชุดอะผมไม่รู้ว่า
คนโดดมันโหดทำไมพี่กระตุกวะทุกคนกระตุกวะ
มีเหรียญห้าอันนะมีใครมี เอ็ม โฟร์
คิดกระบอกนึงอ่ะมีมีระเบิดอยู่ข้างคิดด้วย มีใครเล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปด เปล่า
ไม่ถ้าเจอจะไม่ยิงให้จะไม่ยิงไงจะจะเอาแอบออกแอบอะไรล่ะ
ไปฟาร์มกับบีม
ไม่ต้องก็ได้พี่ยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
พี่มี scope สี่เฮ้ยตรงนี้มีอ่านวง
เอาไว้ก่อนพี่วิวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอวงแรกปรากฏเราค่อยอ่านวง
อย่าตื่นเต้น
เอาเลยว่าเฮ้ยพี่พี่จัดหมดตี้เลย
ใช่เหรอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่เจอ
แสดงว่าลงชน
โอโจมาจัดอ่ะ
เออจริง
มีระเบิดอยู่หน้าตู้นะมาเอานะ
ฟาร์มมาฟาร์มมา
เอ๊ะเอาว่าพี่วิวพาลงไม่มีคนเลยว่าชิวเลยว่า
รอดไปดิ
เอาระเบิดเอาระเบิดเอาระเบิด
พี่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยน่าอยู่หรอกมันโดดมาได้
เฮ้ยพี่
ได้พี่ได้
บีมของฟูมากเป๋าสามเกาะสาม
เดี๋ยวพี่ตามไปได้ไหมงั้นน่ะ เดี๋ยวพี่เก็บให้
มีเหรียญสิบสามเหรียญ
แลกแลกตรงบีมีที่แรกเหรอซ้ายมือแลกได้อะ
พี่แลกโดนสักหนึ่งอันก็ได้พี่บีมเอาไว้เช็คอะโดนอะแล้วก็ไอไอบอลไม่ต้องแลกมาก็ได้พี่เดี๋ยวให้พี่วิวเดี๋ยวให้พี่วิวอันนี้ให้พี่วิวปั๊มเอา
เหรียญมีสิบเก้าเหรียญแล้ว
แลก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  แลกไอวอลด้วยก็ได้แลกของจำเป็นน่ะ
ของพี่เต็มหมดทุกอย่างเลยพี่
พี่ได้ก่อนสามนะพี่บีม
โดน
ไอ้บีมแลกของแต่ง เอ็ม โฟร์ ได้ไหมอ่ะ
น่าเล่นมาก
เยอะมากยาแบบว่าสิบห้ากล่องแล้วเนี่ย
บีได้ก่อนสามพี่
พี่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 บีมกระจายยามาพี่กระจายยามาให้ผม
มามามาหาหน่อยได้ไหมอ่ะ
กำลังไปเนี่ย
นี่ไงผมมาแล้วนี่ไงมาแล้วนี่
ดู
เอาว่าพี่วิวกัจจีว่ะพี่กัจจีว่ะ
โอ้จุลมพล
บีมบีม mark ยาไว้ให้บนนี้นะพี่มาแบ่งกันเองนะ
เราต้องแลกข้างล่างมีตัวตรงเคนอะชุดนักโทษข้างล่างร้อยยี่
scope สี่อะไรเต็มหมดเลย
พี่ไม่ได้เปิดพี่ไม่ได้เปิด
ไม่เปิดไม่เปิดมาเอาของก่อนพี่
ร้อยยี่ร้อยยี่คนคนชุดนักโทษสีส้ม
พี่นักโทษสีส้มโอโจพี่นักโทษนักโทษสีส้ม
พี่อยากได้หมวกสามอ่ะ
มีคนมานะอยู่ดีๆนะอยู่ใกล้กันก่อนนะ
ใช่เขาจะขึ้นมาไหมอ่ะเอาเหรียญมาแลกไอวอไอวอพี่จะแลกไอวอแลกไปยังเอาเหรียญมาพี่จะแลกไอวอ
อุ้ยไอซี
เอาไปหนึ่งเหรียญ
แล้วก็ scope สี่พี่วิว
ไม่มันแลกได้คนละนี้ไง
โกดัง
เนี่ยไอซีอยู่ใต้เราเลยพี่
พี่ยังแลกได้อยู่ไง
เลือกเอาสักทางนึงไอซีอยู่ใต้ตีนแล้วเนี่ยขวาหรือซ้ายเลือกเอา
เดี๋ยววิ่งมาขวาแล้ว
ขวาขวาไปขวาก่อนเอาขวาไปก่อน
ไม่
รีบไม่รีบไม่รีบรีวิวเรามียาเยอะเรามียาเยอะ
ยาก็กระจายกันให้หมดแล้วแล้วก็มีเหรียญอยู่ตั้งแปดเหรียญ
ยาเยอะยาเยอะได้อยู่ได้อยู่เล่นได้เล่นได้
ใช่พี่บอกว่าเอาเหรียญให้พี่พี่จะแลกไอวอลพี่ยังแลกได้อยู่
บอกให้พี่วิวมาเอาพี่วิววิ่งหนีพี่ไปไหน
ก็พี่ไม่ทิ้งพี่รออยู่หน้าตู้ตั้งนานพี่พูดสามรอบ
ฟ้าหน้าเรานะ
พี่พูดสามรอบบีมทิ้งเหรียญบีมทิ้งเหรียญเนี่ยเอาเหรียญมาแลกไอวอลไอวอลพี่จะแลกไอวอลแลกไปยังเอาเหรียญมาพี่จะแลกไอวอล
อุ้ยไอซี
บีมก็ไม่ทิ้งสักทีพี่ก็งง
เฮ้ยหน้ามี
ใช่วงฟ้ามันต้องมีตัวอยู่แล้วบอสอย่าขึ้นไป
ไม่ได้ขึ้นไม่ขึ้นผมหลบอยู่หลบอยู่ไม่เห็นผม
โอ้โหมีเวกเตอร์คู่เลยตรงนี้
เฮ้ยตัวเศษตัวเศษ
เข้าตรงนี้ดิเข้าตรงเนี้ยข้างบน
อยู่ไหนดีวะ
หน้าผมกระต่ายสองหนึ่งศูนย์เข้า
อย่าหิวจะหิวเหรอเจ้าเหรอ
ไม่ได้ยิง
พี่เห็นอีกตัวนึงละใช่ไหมพี่เห็น
มีตัวยกขวามือตัวนึง
ไม่ยิงยังไม่ได้ยิงปล่อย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 
มีเป่าทรงเป่า
เข้าตรงพี่อ่ะพี่แนะนำ
ตีพี่ตีพี่ฟุกตีฟุกกระต่ายอ่ะ
ไม่ต้องสนหรอกว่าใครแต่เราเข้าวงไม่ดีกว่าเหรอจะเอาเหรอจะเอาใช่ไหม
ทำไมเขายืนนิ่งวะทำไมเขายืนนิ่งวะเขาเห็นแล้วนี่เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ไอวอลเนี่ยนะ
เออไอวอลเขาเห็นแล้วเขาใต้วอลดักเลยเนี่ยระเบิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยร้อยร้อยสี่เก้าร้อยสี่เก้าร้อยสี่เก้า
ตรงกระดูก
คนนู้นแล้วคนนู้นแล้ว
จอดวอลแล้ว
ดาวดาวดาว
ตายตายตายซีแคทซีแคท
ข้างบนใครอ่ะข้างบน
มี sniper พี่บีมพี่บีม sniper
บีมบีม snipe
Barrett Barrett พี่ Barrett Barrett กระสุนเต็มเลย
อย่าได้ยาอย่าได้ยาอย่าได้ยา
พี่มีสี่กล่อง
ยายายามาเอายายากับพี่บีมเยอะนี่นี่ sniper
ไปฟาร์มไปฟาร์มยามาให้แล้วสิบเอ็ดกล่องเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
มีไอซีแม็กอะอยู่ข้างเราใกล้สุดอะตอนเนี้ยที่ไอซีแม็กอยู่ใกล้สุด
นกเพื่อนนกเพื่อน
พี่บีม
เอาไง
พี่ปิดเลย
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
เข้าวงเราหมดสลิงไปป่ะพี่
เดี๋ยวเข้าลำบากเล่นตรงไหน
จะเอาแล้วเอาเลย
ขึ้นไหมขึ้นหรือลงวะ
เข้าวงพี่มันพี่วิวดูพี่วิวดูเนินเนินขวาพี่ขอบวงอะเนินขวาเล่นได้พี่มันจะเป็นเนินนะพี่แล้วเราค่อยขยับเข้าวงได้เพราะของเรา full แล้วเนี่ยมีคนเรียก airdrop ในรวมพลอ่ะบ้านฟินิกฟอร์สมีตี้นึงอ่ะ
เชียร์หน้าพี่มีคนยิงได้ปะ
ยิงอยู่ยิงอยู่พี่
จะตายจะตาย
มาร์ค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 จะตายมาร์คจะตายตาย
สวย
ตาย
หมดเลยเหรอ
หมดเลยหมดเลยพี่ตัวเดียวตัวเดียวหมดเลย
พี่ยิงไม่มันไม่มันไม่ได้ว่ะพี่ว่าพี่เล่น เอ ซี ไม่ได้ว่ะแม่ง
มีคนเหรอ
พี่ไม่ถนัด
เข้าวงมาก่อนครับทุกคนเข้าวงมาก่อนรวมก่อน regroup ก่อน regroup ก่อน
โอ้พี่จะตาย วงเจ็บจังด่วนๆเลยพี่จะตายเหลือยากล่องเดียว
มีใครปืนหิวปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีอีกกล่องนึง
เฮ้ยที่ใหม่เต็มเลย
อยู่ไหนอะ
หน้าเราเนี่ย
ตรงป้อมปะ
เฮ้ยพี่บีมเอาได้นะพี่บีมหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหน
มีตัวตรงป้อมเต็มเลย
ให้จ่อยปะ
ดาวหนึ่ง
จอจอแล้วจอแล้ว ตายตาย พี่วิวพี่วิวมาหาเพื่อนก่อนพี่วิวมาพี่วิวมาฝั่งนี้ก่อน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไม่มียา
เอาของป่ะน่ะเอาของป่ะน่ะ
ต้องขวายาวพี่ต้องขวายาว
เจอละ
ไปเลยพี่อยู่ขวายาวเล่นได้เนี่ยชิวๆเลยเนี่ย รอรับพี่วิวหน่อยคนนึงไปรับไปรอรับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เป็นความมัดเองครับเป็นฮิวเดี๋ยวผมเอาปืนฮิวไปรอ
อยากแวะปั๊มยามากมีอันนั้นไหมที่เป่าลม
พี่วิวผมมีผมมีผมผมมีที่ฮิวพี่วิวเข้ามาก่อน ผมมีผมมีเป่าลมอยู่ห้าอันอ่ะพี่วิวมา
ก็จีน้อย
งาน
ตามผม
งาน
ผมมาแล้วครับ
พี่วิวมาพี่วิวพี่วิวมาดิได้เล่นตากายไปเกมเว้ยวันนี้เว้ย
เฮ้ยเอาว่ะรอดแล้วเว้ย
ไปมาเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยบอสนะหน่อย
ยังไงบอกแล้วพลังก็จิยังไงก็
บนนี้บนนี้หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ที่นักแข่ง
แอร์ดรอปแอร์ดรอปแอร์ดรอปเรียกซะเร็ว
เออว่ะเรียกก่อน
ดูหลังไว้ด้วยนะครับเช็คหลังด้วยนะ
มีคนขับรถมา
รถมารถมา
ลองรถนะ ไม่ชนไม่ชนก่อนมันจะมาไม่ถึงพี่วิมเนินหินพี่วิมจัดการหน่อยพี่วิมจัดการหน่อยพี่วิมจัดการหน่อยตัวเอเลนน่ะอยู่เนินหินพี่สามสี่ศูนย์ มีคนวิ่ง
วิ่งแล้ว
มีคนวิ่ง
โดนไปเจ็ดสิบ
มาร์คมาร์คมาร์ค
โดนไปเจ็ดสิบโอ้โหติดกระทะ ติดกระทะ
ให้เปิดโดนปะ
หน้าพี่หน้าพี่มี
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเปิดโดนแล้วนะ
ไปอยู่หลัง airdrop มีอะไรอ่ะ
airdrop มีเก็บเสียงพี่วิวสองอันเลย
อ๋อเหรอ
สามขวาสาม
อุ้ยอยู่ในวงอ่ะเราอยู่ตรงเล่นหลังหินตรงนั้นได้ปะหน้าป้ายเห็นปะ
ต้องต้องเคลียร์ซ้ายให้นี้ก่อนพี่ไอซีแม็กมี snipe เขาจะเอา snipe อ่ะเขาจะเอา snipe เก็บเราอ่ะ
ขอ ice wall เพิ่มหน่อยดิพี่มีสามลูก
ผมมี
ขอ ice wall หน่อย
มาวะพี่
หลังบ้านใช่ไหม โอ้โหเยอะเกินแล้วเราไม่ต้องใช้เหรอ
อยู่เนินหน้า
ใครก็ได้พี่ขอขอยาโอ้ต้องวิ่งแล้วป่ะ
เจาะให้ผมเจาะให้ผมเจาะให้วิ่งเข้าไปเลยเจาะให้ บนยิงบนยิงเราบนยิงเรา
พี่เป็นบุคคลที่ไม่มียา แต่พี่มี ice wall นะเอ้ยพี่มีโคโน่ กระตุกโอ้โห
ใครมันยิงเราวะน่ะ
กระตุกจังวะ
โอ้ย snipe โอ้โห snipe วายด้วย snipe วาย snipe วาย ชุบได้ชุบได้ชุบได้อยู่ เร็วพี่เร็วเร็วเร็วเจ็ดเก้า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 
ทิ้งปืนยิงยาอ่าเรียบร้อย
มาก่อนพี่เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ยามีแค่นี้
อยู่ครบสี่อยู่ครบสี่อยู่ครบสี่อยู่
เจ็บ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 มากหลังไอ้วอเจ็บมาก
ผมยิงให้ผมยิงฮิวให้พี่วิวเล่นเลยพี่วิวเล่นเลย
อันนี้ใคร
คนมาชัก
คิดคู่
คนมาชาร์จพี่วิว
แม่งอันนี้ใคร
เจ็บนะผมตัว
ดาวดาว
ไปชุบพี่ได้ถ้าเล่นได้นะถ้าไม่ถ้าชุบไม่ได้ปล่อยเลยปล่อยได้ แต่พี่ไม่มียา
ผมตัว
ยิงยาให้พี่ทีได้ปะ
ระเบิดระเบิดซ้ายมือระวัง
เหยียบ ไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบปล่อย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 
ไอบีไอบีไอไอบีไอบิวเล่นก่อนบิวเล่นก่อนบิวเล่นก่อน
วันนี้
ขอแชมป์ขอ
ขอแชมป์เราแชมป์เอาดิเอาดิ
มาดิ เดี๋ยว ไม่ได้มาแล้วหัวล้าน เฮ้ยเอาว่ะเอาดิโอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลย ผมบอกแล้วครับ
แชมป์แรกเว้ย
ก็ต้องใส่ก๊อตจิไงก็ต้องใส่ก๊อตจิไง
บอกแล้วอยู่คอมเบลก๊อตจิโนหนึ่ง
เออผมไม่เอาอะไรเลยเกม ผมทำอะไรบ้างเนี่ยน็อกอย่างเดียวเลยไม่มีโอ้โหเป็นไงทุกคนพลังหัวล้านบอกแล้วเปิดหัวล้านปุ๊บแชมป์เฉย พี่ว่านะเขาสนใจแต่ก๊อตจีสีส้มมีแต่คนชอบก๊อตจีสีส้มแน่เลยแม่งยิงพี่ไม่พักเลยว่ะ ล้มสองรอบอ่ะ
เฮ้ยไม่เราไม่ได้ฉีกกันเราได้แชมป์เลย
หน้าขาวหน้าขาว
หน้ากาได้ผมย้ำหน้าขาวมา
หน้าขาว
หน้าขาว
มาทุกคน
ฉันมีสักรอบไป
หนึ่งสอง
บอกแล้วพี่เราอยู่ถึงท้ายเกมเราชิวพี่
มันจะขาวไปทั้งหัวเลยทุกคนเชื่อป่ะ
ระเบิด
เฮ้ยพี่ว่าพี่หน้าขาวน่ารักออก
เอ้ยสภาพ
ก่อนฮะในที่สุดเราก็ได้แชมป์แล้วนะทุกคนก็ตามที่บอกไว้นะฮะ